ข่าวที่2ที่เอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะเขาบอกว่าเงินเฟ้อพุ่งดอกเบี้ยสูงฉุดคนชะลอซื้อบ้าน นะเป็นยังไงเขาบอกว่า ปัจจัยรุมเร้าต่างๆส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยให้ไม่เป็นตามที่คาด ส่งผลมายังกำลังซื้อตลาดอสังหาฉุดคนจะซื้อบ้านชะลอซื้อข้อมูลเอามาจาก DD Property นะเขาบอกว่าตอนนี้นะครับความเชื่อมั่นด้านอสังหาของคนไทยปรับเพิ่มขึ้นจาก 45% มาเป็น 51% ก็บอกว่าสะท้อนให้เห็นทิศทางการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังพบว่าความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยผู้บริโภคปรับเพิ่มขึ้นเป็น 67% จากเดิม 62% ส่งสัญญาณกลับมาฟื้นตัวดีมานฝั่งคนหาบ้านที่เริ่มเชื่อมั่นในการใช้จ่ายอีกครั้งผลสำรวจอันนี้มาจาก DD Property นะ เขาว่าตอนนี้ผู้บริโภคมากกว่าครึ่งนะ 57% เนี่ยวางแผนที่จะซื้อบ้านที่อยู่อาศัยภายใน1ปีข้างหน้านี้อีก 7% ยังคิดว่าจะเช่าต่อส่วนอีก 35% ไม่คิดจะซื้อหรือคิดเช่าอะไรเลยเขาอยู่เฉยๆอยู่กับพ่อแม่ <laughs> เกาะพ่อแม่อยู่ นะครับ ส่วนสาเหตุอันดับต้นๆของกลุ่มผู้ที่ตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพื่อรองรับการอยู่อาศัยแล้วก็ลองมาเพิ่มพื้นที่รองรับบุตรหลานหรือบางกลุ่มก็บอกว่าซื้อเพื่อการลงทุนนะครับอย่างไรก็ตามนะเมื่อพิจารณาความพร้อมในการวางแผนการเงินก่อนเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยพบว่ามีผู้บริโภคเพียง1ใน4หรือ 25% เท่านั้นที่มีเงินเก็บเพียงพอในการซื้อบ้านและคอนโดขณะที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ 47% ยังเก็บเงินได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นส่วนอีก 22% ยังไม่ได้เริ่มวางแผนออมเงินฮะถามจริงเหอะ 25% มีเงินเก็บซื้อบ้านคอนโดเป็นเงินสดเนี่ยนะโอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอประเทศไทย <laughs> ส่วน 47% เก็บเงินได้แค่ครึ่งเดียวนะสมมุติจะซื้อบ้าน5ล้านอีก 47% นี่เก็บได้แล้ว2 ล้าน 5 <laughs> มันเชื่อได้ป่าวะเนี่ยข่าวเนี่ยเอาไม่เป็นไรเอาเขามาอ่านเขาอย่าไปว่าเขา นะคือเขาบอกว่าตอนนี้คือสะท้อนว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยแต่ขาดการวางแผนเงินในอนาคตนอกจากนี้พบว่าสภาพคล่องทางการเงินถือเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคจำเป็นต้องเช่าที่อยู่อาศัยต่อโดยประมาณครึ่งนึงเนี่ยเลือกเช่าที่อยู่อาศัยใน1ปีข้างหน้าเผยว่าไม่มีเงินเก็บเพียงพอในการซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองส่วนเกือบ2ใน5คือ 39% เลือกที่จะเช่าเพราะมีความยืดหยุ่นมากกว่าขณะที่1ใน4ยังมองไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องซื้อบ้านในเวลานี้นะและมองว่าบ้านที่อยู่อาศัยแพงไปจึงเลือกเก็บเงินออมไว้มากกว่าที่จะซื้อที่อยู่อาศัยตอนนี้ผมยกตัวอย่างให้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคอนโดที่พลัมคอนโดนะฮะที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ซื้อมา 2.5 ล้าน ปล่อยเช่าได้เดือนละ 8,000 2.5 ล้านนี่ลองคำนวณดูนะ2.5 ล้านนี่ผ่อนแบงก์เดือนประมาณสมมุติว่า2แบงก์เดือนละ 6,000 ล้านละ 6,500 2 ล้านก็ 13,000 13,000 บวกประมาณ 16,000 ต้องผ่อนแบงก์ประมาณเดือนละ 16,000 นะ 2.5 ล้านแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าซื้อดีกว่าเช่าหรือเช่าดีกว่าซื้อยกตัวอย่างอันนี้เลยนะบ้าน2.5 ล้านต้องผ่อนเดือนละ 16,000 แต่ถ้าเกิดคุณเช่าคุณเสียเงินแค่เดือนละ 7-8,000 นะคุณประหยัดไปเดือนละ 8,000 ไม่ต้องไปผ่อนถูกไหมคุณไม่ต้องผ่อนเช่าเอาถูกกันเดือนละ 8,000 ปีหนึ่งก็ 960,000 เอ้ย 96,000 10 ปีก็ 960,000 10 ปีคุณประหยัดเงินที่ไม่ต้องผ่อน 960,000 แต่คนที่ซื้อบ้านมา 2.5 ล้านเนี่ยอีก10 ปีจะขายบ้านให้ได้จ่ายคอนโดนี่ได้ 3.5 ล้านบอกยังไม่รู้เลย <laughs> นะแล้วระหว่างทางที่คุณเช่าไปเนี่ยคุณไม่ต้องเสียค่าอะไรเพราะว่าคนเจ้าของห้องมันต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรใช่ไหมลองนึกดูดิตกลงแม่งซื้อบ้านหรือเช่าบ้านหรือซื้อคอนโดหรือเช่าคอนโดอันไหนมันคุ้มกันกันแน่วะเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้นะถ้าเกิดอยากรู้จริงต้องมานั่งคิดคำนวณเป็นตัวเลขกันชัดๆนะ อันนี้ DD Property เขาก็บอกว่าเขาได้สอบถามกลุ่มผู้บริโภคนะทุกคนนะครับบอกว่า ล้วนกังวล นะกับการเงินนะตอนนี้นะครับ การเงินคือความท้าทายหลักเมื่อคิดซื้อบ้าน การซื้อที่อยู่อาศัยแม้จะมีราคาสูงและระยะเวลาผ่อนชำระยาวนานแต่ถือเป็นสิ่งจำเป็นและมีความสำคัญท่ามกลางความท้าทายรอบด้านนะครับ จากผลสำรวจนะของ Chamber Business Poll นะก็คือน่าจะเป็นของมหาลัยของการค้านะ สถานภาพหนี้ครัวเรือนไทยปี 65 ตอนนี้คนไทยมีหนี้สินประมาณ 99.6% พูดง่ายๆคือ100คนแม่งเป็นหนี้ 99.6 คนมันก็เท่ากับ 100% พอดีนะ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะ นี่แล้วมันจริงเหรอวะในเมื่อเด็กๆมันมีหนี้ได้ด้วยเหรอ นะมันก็เป็นตัวเลขที่สูงสุดนะ แล้วพบว่าหนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ที่ 35.7% ผลสำรวจของ DD Property เขาบอกว่าผู้บริโภคถึง4ใน5ยังคงต้องเผชิญความท้าทายจากปัญหาการเงิน เมื่ออยากมีบ้านโดยความท้าทายอันดับต้นๆมาจากหาแหล่งเงินกู้ในการซื้อที่อยู่อาศัย 2 คือยื่นขอสินเชื่ออาศัยได้ยากขึ้น ดังนั้นคนซื้อบ้านในยุคนี้จำเป็นต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบพร้อมทั้งประเมินค่าใช้จ่ายให้รอบด้านก่อนตัดสินใจโดยผู้บริโภคมากกว่าครึ่งมองว่าการหาทำเลที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมถือเป็นเรื่องท้าทายและใช้เวลาการค้นหาไม่น้อยนอกจากจะต้องเดินทางทำเลที่ชอบนะคือต้องเดินทางสะดวกแล้วก็มีความเจริญรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันข้อมูลจากสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์บอกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของเดือนสิงหาอยู่ที่ 7.86% ถือเป็นอันดับสูงสุดในรอบ 14 ปีซึ่งส่งผลให้ค่าครองชีพผู้บริโภคปัจจุบันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่อกนง.มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยยิ่งสร้างความกังวลใจและกระทบกับกลุ่มผู้ซื้อที่อยู่อาศัยไม่น้อยเมื่อต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยอยู่แล้วและวางแผนซื้อบ้านหลังที่2เพิ่มในอีกปีในอีกหนึ่งหลังในปีหน้าเนี่ยมากกว่า 59% บอกว่าจะชะลอการซื้อที่อยู่อาศัยออกไปก่อนหากมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกับ 58% ที่เลือกชะลอแผนการซื้อไปก่อนเช่นหากเงินเฟ้อยังไม่กลับสู่ระดับปกติเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินปัจจุบันและรอประเมินสถานการณ์ในอนาคตข้อมูลจากแบบสอบถามบอกว่าผู้บริโภคมากกว่า4ใน5คาดว่าอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อและราคาที่อยู่อาศัยจะมีการปรับเพิ่มขึ้นภายใน1ปีข้างหน้าแต่เอาเป็นว่าคนซื้อคนขายบ้านคนซื้อแล้วกันคนขายไม่เกี่ยวคนซื้อกังวลและไม่มีความพร้อมและส่วนใหญ่ไม่คิดจะซื้อบ้านเอางี้ละ เพราะว่าไม่เอาเสียว เสี่ยงเช่าบ้านต่อดีกว่า นะเช่าบ้านต่อดีกว่าไม่เอาละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันมีการชะงักงันในความต้องการซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อทาวน์เฮาส์ นะครับเพราะเงินเฟ้อและดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นอ่ะสรุปไว้ตามนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะข้อมูลนี้ออกจาก bangkokbiznews.com หรือว่ากรุงเทพธุรกิจนั่นเองนะครับ